สภาพบ้านพักที่อยู่อาศัยและร้านค้าที่ตลาดมูโนะตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์โกดังพลุระเบิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาบางหลังก็ยังไม่ได้รับการซ่อมแซมทำให้เจ้าของบ้านที่พังเสียหายหลายครอบครัวต้องไปเช่าบ้านอยู่ชั่วคราวค่ะผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลายคนบอกว่านับตั้งแต่วันที่เกิดเหตุจนถึงเวลานี้หลายคนก็ยังไม่ได้รับการเยียวยาจากภาครัฐเท่าที่ควรบางคนเป็นเจ้าของร้านก่อนเกิดเหตุมีทรัพย์สินอยู่ในร้านไม่น้อยกว่า สองแสน บาทแต่ได้รับการเยียวยามาเพียง สองหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ
แค่ชดเชยของที่อยู่ข้างใน อย่างน้อยครึ่งหนึ่งก็ยังดี แต่ว่าณตอนนี้เนี่ย เพิ่งได้ประมาณสองหมื่นกว่าบาท แค่นี้มันไม่พอ ไม่พอ เพราะว่าทรัพย์สินที่อยู่ในร้านก็เกือบแสนนะที่เราไปแจ้งความต่อ ตอนนี้แจ้งความไปหมดแล้ว นี่ได้สองหมื่นกว่าเนี่ย มันก็ไม่คุ้ม
ถ้าไปดูทางห้องเช่าในตลาดมูโนะนะคะที่มีอยู่ประมาณสิบหลังซึ่งเป็นเจ้าของคนหนึ่งนะคะก็บอกว่าได้รับความเสียหายจากแรงระเบิดและตอนนี้ก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือใดๆจากภาครัฐก็จะมีแค่เอกชนบางส่วนที่นำหลังคามาบริจาคนะคะแล้วก็มีทหารมีจิตอาสามาช่วยซ่อมแซมให้พอสอบถามก็ทราบว่าธุรกิจห้องเช่าและบ้านเช่าไม่ได้รับหลักเกณฑ์เออไม่ได้เข้าหลักเกณฑ์รับการเยียวยาแต่อย่างใดค่ะ
แล้วรัฐไม่รัฐไม่มีเงื่อนไขว่าเป็นบ้านเช่าเขาไม่เยียวยาผมมีอยู่สิบกว่าห้องอ่ะ ตอนนี้คือได้จากการบริจาคของหน่วยงานเอกชนที่มาให้กระเบื้องมาให้หลังคาแล้วเราก็ใช้คน
ชาวบ้าน
ทหารมั่งพวกจิตอาสามามาทำให้แต่จริงๆอ่ะบ้านเช่ามันมีบ้านหลังหนึ่งกันมันน่าจะเยียวยาบ้านก็ได้คนไม่เยียวยาจะต้องเยียวยาบ้านไม่เสร็จ
สำหรับผลกระทบจากเหตุระเบิดพบว่ามีชาวบ้านที่ตลาดมูโนะตกงานบางคนไม่มีงานทำนะคะและจากการรวบรวมข้อมูลของสำนักงานแรงงานจังหวัดนราธิวาสจากยอดชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก คนจำนวน ห้าร้อยเอ็ด คนแยกเป็นอยู่ระหว่างการหางานทำกลุ่มนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คนลงทะเบียนสมัครงานไปแล้ว สี่สิบแปด คนต้องการฝึกงานด้านอาชีพต่างๆ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คนและลงทะเบียนเพื่อต้องการฝึกอาชีพหลังจากเหตุการณ์โกดังพลุระเบิดคลี่คลายจะได้มีอาชีพติดตัวกลุ่มนี้อีก หนึ่งร้อยสิบ คนยังไม่นับรวมชาวบ้านที่ไปเช่าร้านจำหน่ายสินค้าในตลาดมูโนะอีก สองร้อย คนที่ยังตกงานอยู่ค่ะ